Hip bone นะคะแล้วเรียนยังไงนะ hip bone อันนี้ upper lower อย่างนะ parietal นะคะ temporal occipital ข้างหลังนะคะค่ะ ไอ้ตรงนี้เราก็เรียกว่า mastoid process นะคะ อันนี้ก็เป็นกระดูก mandible นะคะกระดูกคาง carpal bone
Carpal bone
มี8ชิ้นนะคะ อันนี้คือกระดูกฝ่ามือก็คือตรงนี้ข้อมือมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นกระดูกฝ่ามือก็มี5ชิ้น เรามี5นิ้วก็มี5ชิ้น อันนี้กระดูกนิ้วมือ กระดูกนิ้วมือก็ นิ้วหัวแม่โป้งมันมีแค่2ข้อ แต่ว่านิ้วอื่นมันจะมี3ท่อนนะคะ
อา
นิ้วอื่นมี3ท่อน
ค่ะ
เราเรียกว่า phalanx proximal กับ distal อันนี้ก็ proximal middle แล้วก็ distal
ค่ะ
proximal middle distal phalanx อันนี้ phalanx อันนี้เรียก metacarpal bone หรือเรียก carpal bone carpal metacarpal phalanx phalanx ก็แบ่งถ้ามี3ท่อนก็เป็นใกล้ตัวก็เป็น proximal แล้วก็ middle แล้วก็ distal ถ้าอันนี้มี2ชิ้นก็เป็น proximal กับ distal
ค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อต่อข้อศอก
อ๋อใช่ข้อศอกใช่
ข้อศอกนี่ก็เป็นส่วนล่างของไอ้ตัว humerus นะคะ ตรงนี้มันก็เป็น trochlea เราเรียกว่าเป็น trochlea แล้วก็ไอ้ตัว ulna ที่มาต่อตรงนี้เรียก olecranon process มาต่อ
Olecranon
นะ
คือส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ
อาค่ะ
olecranon process ของกระดูก ulna อันนี้เป็น ulna
ค่ะ
ulna มันจะมีจะงอยอยู่2อัน จะงอยหลังที่ยาวๆเรียก
ค่ะ
olecranon process นะคะ อันหน้านี่ มันสั้นกว่าเป็น coronoid process นะคะ และส่วนนี้ก็เป็นส่วน head ของ radius
ค่ะ
ถ้า head ของ ulna มันอยู่ข้างล่าง
อา
นะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้มันก็จะมี styloid process ของ radius อยู่ที่เราพวกนี้เราจะทำได้ เขาเรียก metatarsal แล้วก็นิ้วก็เหมือนกับเรียก phalanx
เหมือนกัน ค่ะ
นะคะทีนี้กระดูกข้อเท้ามันมี7ชิ้น
อา
แต่กระดูกข้อมือมีข้างละ8แต่ข้อเท้ามีแค่7 นะคะไม่เหมือนกัน
ข้อมือ 8 ค่ะ
จำนวนมันจะต่างกัน แต่ว่าไอ้นิ้วโป้งเราก็มี2ข้อเหมือนกัน นิ้วหัวแม่โป้งเท้าเนี่ยนะนิ้ว
อา
หัวแม่เท้าเนี่ยเราก็มี2ชิ้น ค่ะ อันนี้เป็น hip bone ถูกไหมคะอันนี้
ค่ะ
hip bone หรือ pelvis นะคะก็มี ilium ischium กับ pubis นะมันเป็น3ชิ้นมารวมกันเราเรียกว่า hip bone นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เราเรียกว่ากระดูก femur มันก็มี head ของมันนะคะอันนี้มา form hip joint กับช่องที่มันเข้าไปเลย acetabulum นะช่องของ hip bone ที่ไอ้จอยนี้เข้าไปเรียก acetabulum นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น head ของ femur ไป form joint นี่ก็ hip joint ข้อสะโพกนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ถัดมาตรงนี้ตรงปลายนี้มันก็เป็น knee joint นะคะ อันนี้ก็เป็น knee joint นะคะก็ระหว่าง
มีจอยของเขา
femur กับข้างล่างนี่คือกระดูก tibia กับ fibula แล้วก็มีกระดูกไอ้นี่ค่ะไอ้นี่ก็คือลูกสะบ้านะกระดูกสะบ้าหรือเรียก patella
ค่ะลา
อันนี้ก็จะเป็นตัว tarsal bone tarsal bone จริงๆ มันมีชิ้นใหญ่ ๆ คือกระดูกส้นเท้า เราเรียกกระดูก calcaneus นะคะ ที่เรายืนอยู่ตลอดเรียก calcaneus นะคะ นะอันนี้เป็น tarsal bone นี่ก็เป็น metatarsal อันนี้ก็เป็น phalanx
อันนี้ head ของส่วนนี้คือข้างบนเหมือนกัน
อะไรนะคะ
head ของกระดูกส่วนนี้ก็คือตรงนี้เหมือนกัน
ตรงนี้ไม่ใช่เรียก head ค่ะอันนี้ไม่ได้มีเรียก
ค่ะ
head นะ
ไม่มีใช่ไหมค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนของ tibia นะ ส่วนข้างบนของ tibia ที่จะมา form joint ตรงนี้นะคะ
อ่า
อันนี้คือกระดูก tibia เราภาษาไทยเรียกกระดูกหน้าแข้ง
อ่ากระดูกหน้าแข้ง
นี่กระดูกต้นแขนปลายแขนนะคะ แต่ไม่มีชื่อพิเศษ
ค่ะแล้วซี่โครงนี่คือเรียกแค่รวม
ก็ซี่โครงนี่
ตรงนี้ตรงเนี้ยใช่ไหม
ก็ rib 1 2 3 มี12 rib นะคะ อันนี้ก็เป็น frontal parietal temporal occipital นะคะ ถูกไหม เออใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือกระหม่อมหน้านะคะ
ค่ะ
เรียก bregma ใช่ไหมข้างหลังนี่กระหม่อมหลังก็เป็น lambda นะ แล้วก็นี่ occipital bone ใช่ไหมกระหม่อมหน้าปิดที่เด็กอายุขวบครึ่งกระหม่อมหลังปิดที่เด็กอายุ6 เดือนนะคะ และตรงที่กระดูกสี่ชิ้นเจอกันเราเรียกว่า pterion ตรงนี้เป็นตรงที่กระดูกมันบาง แล้วมันจะแตกง่าย แล้วข้างในมีหลอดเลือดอยู่ พอมันแตกก็ไปบาดหลอดเลือดก็เกิด hematoma เกิดเลือดออกใช่ใช่ทัดดอกไม้อะค่ะ
อยู่ประมาณตรง นี้ใช่ไหม อ่าค่ะอ๋อ
เวลาเราทัดดอกไม้ก็เรียก pterion capitulum
โอ้ คำถาม <laughs> เรียบร้อย
นั่นแหละตรงนั้น
ตายเลย อ๋อ
นะคะ
ค่ะกราม
อันนี้ก็เป็น zygoma แล้วก็ maxilla นะคะ ตรงนี้ที่เรียกว่า mastoid นะคะ
ค่ะ แล้วคืออันนี้คือฐานกะโหลกหมายถึงว่าไม่ใช่อยู่ข้างล่างแต่ว่าหมายถึงว่าผ่าข้างในแล้วเป็นอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ตรงอันนี้เป็นด้านใน
ค่ะ
ผ่าเข้าไปแล้วก็เห็นก็เป็น skull cap ใช่ไหมอันนี้ข้างในนี้ก็มีสมองอยู่นะคะ
อ่าค่ะ
ตอนนี้ก็มีตรงแอ่งนี้แอ่งนี้ที่สำคัญคือแอ่งที่มีต่อมใต้สมองอยู่และ sella turcica ต่อมใต้สมองจะอยู่นี้
อืมต่ำใต้สมอง
นะคะ pituitary gland
ค่ะ ค่ะ
และตัว brainstem มันจะวางอยู่นี้ แล้วช่องนี้ก็คือ foramen magnum ก็จะมีไขสันหลัง
ค่ะต่อของ
ต่อกัน
ค่ะ
สมองกับไขสันหลังจะเชื่อมกันมันต่อกันเลย
ค่ะ
ตรงที่เป็นสัน crest แปลว่าสันอะไรใช่ไหมคะอ่ะพวกเราลองเท้าเอวดิ เท้าเอวที่ตรงที่เป็น กระดูกที่เราวางลงไปได้เนี่ยค่ะ ก็คือ iliac crest ตรงนี้แหละ
อ่า
นะคะ ตรงที่เราเท้าเอวนะ แล้วลองจิ้มจิ้มมามันจะมีไอ้นูนๆที่อยู่ตรงข้างหน้า เนี่ยที่พวกเราจิ้มได้ อันเนี้ยเขาก็เรียกเป็นไอตัว ASIS Anterior Superior Iliac Spine นะคะ ก็คือตรงเนี้ย ที่เราจับและแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็คือเป็น iliac crest แล้วก็ ASIS ซึ่งมันอยู่บนกระดูกอะไรนะชื่ออะไรนะที่อาจารย์บอกที่ I อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ยังปิด
ก็คือตรงบริเวณนี้
มันเน่า
แล้วก็ตรงนี้ตรงที่เวลาเรานั่ง ตักเพื่อนแล้วแบบ เพื่อนบอกว่ากระดูกอะไรมาที่
อ๋อแหลมอ๋อ
แหละใช่ไม่ใช่ก้นกบค่ะถ้าก้นกบตอนนี้ แต่กระดูกตรงเนี้ยก็คือที่บอกว่าถ้านั่งทับแล้วเป็นแหลมแหลมสองข้างทับขาเพื่อนนั่นแหละ ชื่ออะไร ขา ischium
ตึกเฉียบ
โดยที่ตรงที่นูนๆที่สุดตรงเนี้ยเรียกว่า ischial tuberosity นะคะ ก็คือที่บอกอะค่ะว่านั่งลงไปใช่ไหมคะทั้งสามกระดูกเนี่ยตอน embryo มันก็จะมี cartilage เนี่ยมากั้นใช่ไหมคะ พอมันเจริญขึ้นไปก็กระดูกมาแทนที่
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นหนึ่ง pelvis
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัว quiz นะคะ
อ่า
อ่ะไปหน้า